ดูแลผิวกันวันหยุดนะคะ วันหยุดแต่ก็ไม่หยุดสวยนะคะ วันหยุดไม่หยุดสวย มาดูแลผิวหน้ากันมายกกระชับผิวกัน เช้าวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์สีแดง จะถูกกระแพงกระแดงไว้ก่อน ใช้ทุกวัน มั่นใจทุกวันเลยค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ เซรั่ม ไดโวบูสเตอร์เซรั่มใช้ดีบอกต่อ นะคะ ผิวหน้าฉันจะไม่แห้งนะคะ จะไม่หย่อนยาน นะคะ น่าจะเต่งตึง น่าจะเต่งตึงอิ่มน้ำไม่หย่อนยานนะจ๊ะ บอกเลย ไดโวนะจ๊ะ จะดีมากๆบอกเลย ชุ่มชื้น ผิวชุ่มชื้น